เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะตำรวจได้คุมตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุปล้นทรัพย์พ่อลูกที่บริเวณซอยศรีนครินทร์ 11 จนได้รับบาดเจ็บไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ พลตำรวจโทสานิตมหถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยตำรวจสถานีตำรวจนครบาลประเวศควบคุมตัวนายเอกรินทร์ทัศานายอัสดานิติสาขา นายอัมพลคุ้มม่วงและนายอนุชาแก้วกุดชิมในข้อหาร่วมกันก่อเหตุปล้นทรัพย์และทำร้ายร่างกายนางสาวพานุรัตน์บุญจรัสจนบาดเจ็บที่แขนทั้งสองข้างและนายชัยวัฒน์บุญจรัสบิดาของนางสาวพานุรัตน์ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาบริเวณซอยศรีนครินทร์ 11 ผู้ต้องหาได้ใช้รถจักรยานยนต์และอาวุธมีดกระชากกระเป๋าสะพายผู้เสียหายจนล้มแล้วพยายามใช้มีดที่พกติดตัวมาฟันเข้าที่แขนผู้เสียหายก่อนจะหลบหนีไปซึ่งขณะทำแผนประกอบคำรับสารภาพมีประชาชนมาร่วมสังเกตการณ์รวมถึงมีเหตุชุลมุนเล็กน้อยแต่เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้พลตำรวจโทสานิตกล่าวว่ากลุ่มผู้ต้องหาเคยถูกจับในคดียาเสพติดและคดีลักทรัพย์มาก่อนหน้านี้แล้วและต่อไปนี้ทางตำรวจนครบาลจะดำเนินการกวาดล้างและทำหนังสือไปยังร้านขายยากำชับการจำหน่ายยาที่นำมาผสมกับน้ำกระท่อมที่อาจก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมได้